สวัสดีค่ะ อาจารย์สุมิตราทวีสุขนะคะ อาจารย์ประจำสาขาวิชาการตลาด วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรี ห้า แพลตฟอร์มกระตุ้นยอดขายให้สุดปัง แพลตฟอร์มแรกนะคะจะเป็น Line My Shop เชื่อมต่อกับ Line Official Account นะคะ หรือ โอ เอ ทำให้สามารถขายสินค้าผ่านการแชทได้อย่างมีประสิทธิภาพ แพลตฟอร์มที่สองนะคะก็คือ Facebook Marketplace นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของแพลตฟอร์ม Facebook นะคะ ที่ช่วยให้ผู้ใช้ลงขายสินค้าได้ง่าย สะดวก รวดเร็ว แพลตฟอร์มที่สามนะคะ นั่นก็คือแพลตฟอร์ม Lazada นั่นเองนะคะ เป็นอีกหนึ่งของ e-marketplace นะคะ ที่แข็งแกร่งด้านการตลาด มีเครื่องมือโปรโมทสินค้า แล้วก็สามารถจัดระบบนะคะของออเดอร์ได้ แพลตฟอร์มที่สี่นะคะก็คือ Shopee นั่นเองนะคะ แพลตฟอร์มนี้นะคะจะเป็น e-marketplace อีกหนึ่งชนิดเช่นกันนะคะ แต่มีขนาดใหญ่ที่ได้รับความนิยม มีเครื่องมือช่วยขายครบครัน เช่น Shopee Live นะคะ แล้วก็ Shopee Call นะคะ แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มสุดท้ายนะคะที่จะมาแนะนำก็คือ TikTok Shop นั่นเองนะคะ เป็นแพลตฟอร์มที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่นใหม่ เน้นการไลฟ์สดนะคะ แล้วก็มีคูปองช่วยเพื่อกระตุ้นยอดขายนะคะ แล้วหากใครนะคะที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักขายนักการตลาดนะคะ หรือจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ เริ่มต้นได้ที่นี่วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีค่ะ